ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีมิถุนกันนะคะในเดือนมิถุนายน 2566 ค่ะโชคดีอย่างยิ่งเลยที่ได้ดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนสัจชะเนี่ยกุมกับดาวเกษตราธิบดีที่เป็นเจ้าเรือนพันธุจะมีวาสนาในเรื่องบ้านรถที่ดินการเดินทางเพื่อนฝูงญาติพี่น้องให้คุณแก่เจ้าชะตาและเรือนการเงินเนี่ยก็มีดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ กุมกับดาวพระอังคารเจ้าเรือนโชคลาภด้วยเพราะฉะนั้นสุขปากหวานอังคารรับเอา ลาภะกระดุมพระปุตตะกระดุมพระ กุมกับดาวราชาโชคได้พบเพื่อนฝูงที่นำมาซึ่งการเงินการทองหรือตัวตนของเจ้าชะตามีวาสนาอย่างงดงามในเรื่องของการเงินการทองแล้วก็ความรักคู่ครองและดาวแห่งความรักคู่ครองเนี่ยคือดาวพระพฤหัสบดีก็ได้ตำแหน่งราชาโชคดาวการงานก็ได้ตำแหน่งราชาโชคในเรือนราภะได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์ พระพฤหัสบดีเป็น 11 ลาภโดยหมายได้ง่ายดายด้วยปัญญากุมกับดาวพระราหูในตำแหน่งเทวีโชคที่เป็นเจ้าเรือนสุภะที่มีดาวพระเสาร์สถิตอยู่เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะมีวาสนาโชคลาภในทรัพย์สินที่ดินสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์บ้านเรือนรถที่อยู่อาศัยหรือทำธุรกิจธุรกรรมในต่างถิ่นแดนไกลหรือธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ย จะบังเกิดผลที่งดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่เกินความคาดหมายและเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับความรักคู่ครองด้วยราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีที่อกไหม้ไส้ตรงมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานถึงเวลาของท่านแล้วที่จะมีความสุขกับเขาสักทีเรียกว่าดวงเปิดแล้วนะคะถึงยังเปิดไม่เต็มที่แต่ก็เปิดแล้วมีวาสนาในเรื่องของตัวตนของเจ้าชะตาที่มีโชคมีลาภมีความหนักแน่นมั่นคงมีการเจรจาติดต่อสื่อสารสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จการเงินการทองใหญ่โตความเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่มาสู่เจ้าชะตาและมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์โชคลาภการงานและการบำเพ็ญบุญด้วย ดวงดาวจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันให้คุณกับเจ้าชะตาอย่างมากมายถือเป็นราศีหนึ่งที่มีความโชคดีอย่างมากมายในปี 2566 นี้และเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีความเด่นชัด ในทุกๆเรื่องของความโชคดีเลยและสิ่งที่เราไม่ต้องการก็จะหมดไปจากชีวิตของเราสักทีหนึ่งหรือถ้าเราจะมีวาสนาในของเก่าของแก่คนเก่าคนแก่ของโบราณก็แล้วแต่เราก็ค่อยๆเลือกเอานะคะแต่จริงๆแล้วของดีของใหม่เนี่ยมาสู่เจ้าชะตาแล้วแต่ว่ายังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนหลังวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ความชัดเจนจะเพิ่มมากขึ้นมากมาย เพราะว่าเราดาวพระราหูเนี่ยยกย้ายออกจากดาวพระพฤหัสบดีสักทีหนึ่งแต่ด้วยตำแหน่งของดาวพระราหูเนี่ย พระราหูเป็น 11 ชอบยาตรา มีชยาอันสมบูรณ์ มีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เดี๋ยวหลังที่ 17 ตุลาคมเนี่ย พระราหูมาสถิตที่ราศีมีน พระราหูเป็น 10 ศัตรูปองจะคอยจองทำบีทา ก็ค่อยๆพิจารณานะ เมื่อถึงเวลานั้น แต่ในเดือนมิถุนายนเนี่ย ถือเป็นช่วงจังหวะที่ดีแบบมากๆเลยของชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเจ้าชะตาที่มีพลังอย่างมากมายเลย ยากที่จะมีใครมาล้มเจ้าชะตาได้นะคะ การเงินก็ยิ่งใหญ่ การงานก็ได้ตำแหน่งราชาโชค ตำแหน่งสิงหเกณฑ์ และมีโชคมีลาภอย่างมากมาย และมีวาสนาในเรื่องของความรักคู่ครองที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและสิงหเกณฑ์ หรือได้คู่ครองที่มีอำนาจบารมีค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนและทุกๆท่านโชคดีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ